สวัสดีครับ ผมคาร์จากช่องโคล่าคลาสนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ map ปล่อยบอทฟาร์มของ Ragnarok Landverse เซิร์ฟไทยกันนะครับ ก็ map ที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็เป็น dungeon Payon ชั้น 2 นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เติมเกม Ragnarok Landverse ได้ที่ Richman Shop ตลอด 24 ชั่วโมง และเกม Ragnarok ทุกๆ ภาค ทั้ง LINE @richmanshop หรือเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการเติมก่อนจ่ายทีหลังนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมเติมเกมชั้นนำมากมาย เติมถูกไวผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้น ก็สำหรับ map นี้นะครับ ก็มีการ์ดที่น่าสนใจเลยก็คือการ์ดใช้งานอย่าง Soldier Skeleton นะครับ แล้วก็ Archer Skeleton นะครับ ก็คุณสมบัติของการ์ด Soldier Skeleton นะครับคีบวก 9 นะครับสำหรับใครที่จะเอาการ์ดนี้ไปใส่อาวุธนะครับสำหรับสายคีนะ หรือถ้าเกิดเราจะฝากคอลเลกชันนะครับคีบวก 1 แล้วก็ Archer Skeleton นะครับคุณสมบัติของการ์ด Archer Skeleton นะครับ อันนี้เพิ่มความเสียหายระยะไกล 10% นะครับ ซึ่งเหมาะกับ Archer มากๆเลยนะ เป็นการ์ดที่สวมใส่กับอาวุธนะครับ ถ้าเกิดเราเอาการ์ดใบนี้ไปฝากคอลเลกชันนะครับ เราจะได้เพิ่มความเสียหายระยะไกล 2%และก็ยังมีการ์ดไข่หมุนนะครับ อันนี้ก็เขาขายกันอยู่ที่ 7 ไอออนนะครับ ก็ค่อนข้างมีราคาอยู่นะ คุณสมบัติของการ์ดไข่หมุนนะครับ เพิ่มอัตราฟื้นฟู SP 15% เลยนะ ใส่ในส่วนของรองเท้านะครับ ถ้าเกิดเราเอาการ์ดใบนี้ไปใส่ใน Collection Card นะครับ มันจะเพิ่มอัตราการฟื้นฟู SP เรา 3% นะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ใน dungeon นะก็ยังจะ drop relic นะครับ เป็น relic ตัวนี้นะสำหรับชั้น 2 นะครับ นี่นะสำหรับเกม ROL นะครับ มันจะมีระบบที่เรียกว่า relic อยู่ ซึ่ง relic เนี้ยมันจะ drop เฉพาะใน dungeon เท่านั้นนะครับ ตาม map ตาม field มันจะไม่ drop นะ เพื่อนๆสามารถรวบรวม relic อันนี้นะครับ แล้วไปแลกของได้ด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า NPC ที่ dungeon Payon นี้ในถ้ำ Payon นี้นะครับ มันอยู่ตรงไหน ก็ NPC นะครับจะอยู่ที่หน้าถ้ำทางเข้าเลย จะชื่อว่า Artifact Shop นะครับ ตรงนี้ Payon นะพอเราคลิกมานะครับ เราก็สามารถเอา relic ตามชั้นนะครับ ที่เราไปเก็บรวบรวมมาแลกของได้นะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องดู relic ที่เราไปฟาร์มมาด้วยนะครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้เราไปชั้น 2 นะครับ มันจะเป็นสีดำแล้วมันจะมีเขียนว่า payon dungeon Relic แล้วก็ 2 ขีด แปลว่าชั้น 2 นะครับ เพื่อนๆต้องไปตามชั้นให้ถูกด้วยนะครับ อย่างอันนี้ก็คือชั้น 1 นะครับ รวบรวม 100 ชิ้นก็จะเอาไปแลกกระบองนี้ได้นะ เนี่ยเราก็เก็บ 200 ชิ้นนะครับ แล้วก็ไปแลกเกตโบนะครับเนี่ย ก็ relic ของชั้น 2 นะครับ ก็จะมีพวกหมวกแอปนะครับ ที่เพิ่ม Dex บวก 3 นี่ แล้วก็ dagger นะครับ เป็นมีดสั้นใช้ 200 relic เหมือนกันเลย แล้วก็หมวกไข่เกตโบแล้วก็สติลิโตนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ต้องบอกว่า map นี้นะครับ level monster มันไม่ได้โหดเลยนะครับ Soldier Skeleton level อยู่ที่ 34 Archer Skeleton นะครับเลเวลอยู่ที่ 50 แล้วก็ไข่หมุนนะครับเลเวลอยู่ที่ 55 ซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องพกปั๊มอะไรมาเยอะแยะก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาฟาร์มการ์ดเก็บ relic นะครับ ไปแลกของแล้วก็สามารถเอาไปใช้งานหรือว่าเอาไปขายต่อในตลาดก็ได้นะครับ ก็เป็นอีก map หนึ่งนะครับที่น่าปล่อย bot ฟาร์ม ซึ่งเราไม่ต้องกังวลเลยเรื่องตายนะครับ ซึ่ง monster มันก็ไม่ได้เก่งเลยนะ ก็ปล่อยไว้ได้ทั้งคืนเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องโคล่าคลาสด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ